ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Isuzu VEGA คันนี้เป็นปี สองพันสอง ครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่องเดินนิ่งๆ เกียร์ธรรมดา เกียร์เข้าชิดทุกเกียร์ไม่มีหลุด แอร์เย็นฉ่ำ ช่วงล่างดี หน้าท้ายเดิมๆน็อตไม่ขยับ บอดี้สวยเดิมบางทั้งคัน สีสวยทั้งคัน กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ครบ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ภาษีปี หกเจ็ด เล่มพร้อมโอน รถอยู่ตัวเมืองนครปฐมครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ